สวัสดีครับ เพื่อนๆที่ใช้งาน LINE เคยเจอปัญหาเหล่านี้ไหมครับ มีใครไม่รู้นะครับ ไม่ใช่เพื่อนใน LINE ของเรา ส่งลิงก์ส่งอะไรมาให้เรานะครับ เยอะแยะเต็มไปหมด ลิงก์ชวนเล่นเกมนะครับ ลิงก์โปรโมชั่นต่างๆนะครับที่เราไม่ต้องการนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับไม่อยากให้คนเหล่านี้ส่งอะไรไม่รู้นะครับมาให้เราทาง LINE มันจะมีวิธีหนึ่งนะครับ เราจะใช้วิธีการป้องกันนะครับ ด้วยไม่ให้คนเหล่านี้นะครับ หรือว่าไม่ใช่คนที่ไม่ใช่เพื่อนของเรานะครับใน LINE ส่งข้อความมาหาเราใน LINE ได้นะครับสำหรับวิธีการนั้นนะครับ ให้เราเข้าไปที่ LINE จากนั้นนะครับกดไปที่หน้าหลักนะครับ เป็นรูปบ้านตรงนี้เลย โอเค และเข้าไปที่รูปฟันเฟืองนะครับ ตรงนี้นะครับ มุมขวาบน จากนั้นนะครับกดไปที่ความเป็นส่วนตัวตรงนี้นะครับ โอเค มันจะมีหัวข้อตรงนี้อยู่นะครับ ปฏิเสธการรับข้อความนะครับ ตรงนี้นะครับ หากใครที่ไม่ใช่เพื่อนของเราใน LINE นะครับ หรือว่าไม่ได้ add friend กับเราใน LINE นะครับ เขาจะไม่สามารถส่งข้อความหาเราได้นะครับ โอเค ก็เรียบร้อยเนาะ ตรงนี้ถือว่าดีมากๆนะครับ จะช่วยป้องกันข้อมูลทั้งในโทรศัพท์นะครับ และใน LINE ของเราไม่ให้หลุดหรือว่าโดนไวรัสนะครับ ที่เขาส่งมาได้ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆนะครับ อย่าลืมนำไปปรับใช้กันนะครับ ตรงนี้ค่อนข้างสำคัญเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ